ขวาอย่างเดียวไม่ต้องสาย สายเบา ขวาอย่างเดียว ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวครับปุ๊บกระเด็นที่ฝุ่นเลย ไปได้แต่ ไป ไม่ได้พายพายมากเลย
ยืนคนเดียวสืบลงยากเว้ย
เออสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมทุกท่านนะครับ วันนี้วันว่างๆครับ วันซ้อมนะครับ คนกรุงเทพเราครับ วันนี้เข้ามาซ้อมเดี่ยวแปรข้ามฟรีครับ เดี่ยวนี้ครับปะทะชิดภูพานครับ เจ้าสนามครับ สกอร์ไปไกลแล้วครับห้าต่อหนึ่งแล้วครับ ความฟิตครับของคนกรุงเทพเหลาครับ ดูครับเกี่ยวได้อีกแล้วครับ สั่นแบ็คคืนมาไปไหนครับ แต่ก็สู้ด้วยใจนะครับสำหรับคนกรุงเทพเหลานะครับ สกอร์หนึ่งต่อห้านะครับ ลูกเสิร์ฟใส่รหัสครับ ยังไม่ทำงานครับ เก็บได้หมดครับ ห่างแล้วแก้มาครับ เป็นแต้มหรือเปล่าครับชิดภูพานครับ ตีหัวติดเกี่ยวครับ ไม่ลงเลยครับ
ช้าๆไม่ต้องลุกไม่ต้องรีบลุก
แต้มแรกครับของชิดภูพานครับ ลูกอ่ะลูกโทษ
ขวาเงี้ยว
สวัสดีทั้งยี่สิบกว่าท่านนะครับ เกือบสามสิบท่านนะครับ เข้ามาชมนะครับ สวัสดีเบคฮันเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดี แพนน้ำสอนะครับ เสิร์ฟยอดไปตักรองเท้ามาทันไหม โอ้โหครับ
อู้เต็มตาเลย
อีกหนึ่งแต้มครับชิดภูพานครับสามต่อห้าครับ สวัสดีพี่สิทธิ์ร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีพี่บุญเรืองด้วยนะครับ ถ้าผมอยู่ชิดต้องต่อประมาณสองหนึ่งครับหน้าหลัง โอ้โห ตอนนี้ครับ คนกรุงเทพเหลาครับ เสิร์ฟกินอย่างเดียวครับห้าต่อหนึ่งครับ เพิ่งจะไล่แต้มนะครับ เตะกันหลายเซตแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ซ้อมนะครับ ทั้งสามสามสามสองสองข้ามหัวแปรนะครับ วันนี้คนกรุงเทพเหลามาซ้อมแบบ ชุ่มฉ่ำใจเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตีหัวครับ เอาเก็บได้ครับ ลากไม่เข้าครับ มวยขาอ่อนนะครับ ชิดภูพานนะครับ ก็วันปกติครับอยู่กลางวันไม่ได้ทำอะไรครับ
เจ๊ยาวไปเลย
นอนอยู่ในห้องอย่างเดียวครับกับเมียนะครับ ขาอ่อนปวกเปียกครับชิดภูพานครับ สวัสดีคุณเฉลิมชาตินะครับสวัสดีด้วยนะครับเข้ามาทักทายนะครับสวัสดีน้องนุ้ยนะครับ พม่านุ้ยนะครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยแล้วนุ้ยนะครับเข้ามาซ้อมบ้างนะครับ หรือว่าซุ่มซ้อมอยู่หกเก้า
ดึงดึงดึง
โอ้โห
ขยับขาแล้ว
อาหมูอาหมูบอกว่าอานุ้ยซุ่มซ้อมอยู่หกเก้าเหรอ ปาดมาครับลูกนี้ไม่เหลือครับ เป็นแต้มขยับแล้วครับคนกรุงเทพเหล่าครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
สวัสดีฤทธิ์ของเสียนะครับสวัสดีหนุ่มบางพลีนะครับ สวัสดี รินเสนานะครับเมาแล้ว ใครเมาครับ ลุงลุงฤทธิ์บอกว่าเมาแล้ว ไม่ใครถาม ใครใครถาม หยอกหยอกนะครับเฮ้ยโอ้โหลูกเสือพลิกเน็ต
อ้าวเสือบีวะ
โอ้โหเจ็ดต่อสามครับ
เฮ้ยอ้อ
แบบนี้ขานอกตายเกลื่อนนะครับ
ไล่สดน้ำไปสุดยอด เออ
โอ้จะเอาชนะชิดภูพานะครับคนกรุงเทพเรานะครับ
เฮ้ยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เหลี่ยมหัวแปรก็ชนะไปนะครับโอ้ยชนะชิดภูพานครับ เจ็ดต่อสามครับตัดหน้าขวาครับชิดถนัดซ้าย ห่างเน็ตครับปาดองลงไปครับเกี่ยวได้ครับคนกรุงเทพน่าจะลากตีหัว ตีเหลี่ยมอีกครับโอ้โหเก็บไม่ได้ครับเป็นอีกหนึ่งแต้มครับ สวัสดีกุ๊กไก่กิ่งแก้วนะครับสวัสดี โปรแจ็คนะครับแจ็คชุมแพนะครับ สวัสดีโกต๋องนะครับ สู้ๆนะครับ แปดต่อสามครับ โหหลงลูกเสิร์ฟนิดนึงครับชิดภูพานยังตามไปได้หน้าเน็ต ตีโอ้โหรู้ทางเลยครับไปยืนรอครับ อืม
ตีบิดเหลี่ยมมั้ย
เออจะตีตีเข้าหัวเลย
เขา เหมือนเขาเคยเดี่ยวกันสามสี่รอบแล้วเนาะรู้ทางหมดเลย
รู้ทาง นี่
สกอร์ตามอยู่เยอะนะครับสำหรับชิดภูพานนะครับ สวัสดีพี่แปงนะครับแปงสะพานแพงนะเข้ามารับชมนะครับ
เอ้ยลงในการเลยลงในการเลยคู่นี้
คู่นี้ชิงอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ
เยอะ
เสิร์ฟออกหลังอีกครับ ลูกเสิร์ฟไม่ใส่รหัสเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ป่ะรหัสเดิมไหมเนี่ยลูกลูกเสิร์ฟ <laughs> ทีนี้ทีนี้คนกรุงเทพก็จะได้แต่เหลี่ยมแข็งๆได้ชนะชิดภูพานนี่ เออ
แพ้ผมมาแล้วสามเซต ผมอ่อยให้เซตนี้ให้ชนะ
เอาต่างคนต่างไม่ยอมกันนะวะ
ไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
เออมันหลักฐานมันอยู่อย่างนี้แล้วมันไม่มีคนเชื่อหรอก
เขาไม่มีใครเชื่อมึงหรอก
เออ
ไม่มีใครเชื่อมึงหรอก
เออ หลักฐานมันอยู่นี่
หลักฐานไม่มีไม่มีใครเชื่อมึงหรอก
ไม่ไม่ผมผมอ่อยให้เฉยไอ้ตอนไลฟ์สด
เฮ้ยหลักฐานไม่มีไม่มีใครเชื่อมึงหรอก
ขอซ้อมเดี่ยวกับแอดมินได้ไหมครับ เออพี่แปง พี่แปงกับโมดมีเหลี่ยมอะไรนะพี่แปงกับโมด เจอสิทธิ์ติ๊กใช่ไหมพี่แปงกับโมด ผมรอเชียร์อยู่นะครับสะพานแพงนะครับ ไล่ไปนะเน็ตทันไหม โอ้โหพลิกเน็ตลงไปครับเปลี่ยนทรงครับ
เสื้อขาด
ใครอุ้มแม่มาให้จากจากเตือนในน้ำปะ
พูดพูด เสือไปหามีคนได้
มีนัดพิเศษด้วยหรือ
คือเนี่ยเออไอ้ว่า
คนกรุงเทพเราก็เสียหลายเหลี่ยมแล้วนะครับ
ไม่แต่มึงเดี๋ยวมึงมึงมึงกับกระแส มึงต้องเบิ่งมึงต้องอ่านเกมให้ให้มันออกว่ามึงจะเสือไปทางไหนของไอ้มันมันไกลๆมันเออ ด้วยนี่ไล่เสียงก็คือบ่ต้องอันนั้นแต่ว่ามันต้องไล่เสียงดีๆ บ่จำเป็นต้องสูงเงาขนาดนั้น
สวัสดีพี่วันเฉลิมพี่อะไรนะผมลืมชื่อแล้ว
เออแค่นี้น่ะข้างไหนด้วย แก่แล้วครับ
แก้หยอดมาโอ้โหดีด้วยชิดดิ้นหน้าดูเลยครับ ความแข็งแรงนะครับตรงนู้น นิ่งกว่านะครับ ตีข้ามหัวครับเซครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขาครับครับขาอย่างกับม้านะครับสำหรับชิดภูพานนะครับ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกครับ ตีหยอดอีกแล้วครับดูครับดูขาครับ
เอออ้ออ้ออ้อ มันผากมาเสียงจะกับหมาเนี่ยนิ่งกว่าอ้อนิ่งกว่าเยอะมาก กุบกับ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 
เสียงอย่างกับควบม้าชิดภูพานกลัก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 
มึงพากอย่างนี้ได้ไงวะดิแอดมินวะ
ฝากกันเสียมวยเลย
เสียมวยหมดเลย
ก็อ่อยไว้ไม่รู้เหรอ
เออ
อ่าเป่าปากแล้วอ่อยไว้ดิอ่อยไว้ที่
ปล่อยไว้
เป่าลมออกปากแล้ว
ไอ้คนภาคก็เสียไม่เหรอทำไม
ถึงว่าทำไมเรียอะไรขานอกช่วย โอ้ย
เรื่องหุ่นเนี่ยมึงมึงอยากหุ่นดีไหม
จะได้สบายใจ
ไหนว่าอยากหุ่นดีเลย
พี่เต้ลงมากรุงเทพได้แล้วนะพี่เต้นะ
ผมจริงนะ
ดูไม่ยอมกันเลยครับ
โอ้จริงอ่ะ
พี่เต้เพราะว่าผมเตะได้อีกสองอาทิตย์นะเพราะวันศุกร์ก็ศุกร์หน้าก็ไม่ได้เตะแล้ว
พี่เต้มาเหรอ
เพราะว่าผมจะผ่าตัดแล้ว
มายัง
ไม่รู้ไม่ยอมลงมาเลยหาเหลี่ยมไม่ได้
ไร้สาระมากพี่เต้นี่
โอ้
เออไปซ้าย
เออไปแต่ขวาเขาเนาะเขาถนัดขวาก็ไปแต่ขวาเนาะ
ก็เราอุตส่าห์อ่อยให้
บอกไอ้
ชิดชิดชิด
กูละเงิน
พี่ที่ขายของเสรีไทยสามแปดอะพี่อะไรนะ พี่วันเฉลิมไหมชื่ออะไรนะป๋าอะไรนะ ขายกับข้าวอยู่เสรีไทยนะ ป๋าอะไรวะ พี่หนู ใช่ไหม พี่พี่หนูไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวให้โอกาส ให้โอกาสยกเลิกแล้วบอกเอาเงินนำจากบาทไอ้เส้นเนี่ย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวให้โอกาสนะเส้นนี้บอกเอาเงินนั่นน่ะการยกเลิกเส้นนี้กัน หายใจว่าท่านน่ะ
โอ้ยมาขี้คุยเอ้ย
กี่ผู้เหลือ
พอกันแหละแอดมินกัน
ไม่ไม่รู้อาการก็รู้แล้วไง
แอดมินมันขี้คุยทุกคนเลยเปล่าวะ
อ๋ออ๋ออ๋อขี่คุยเอ้ยเรา
เอ้ย
ก็ถามกูบอกแล้วว่าขี่คุย
ได้เลยว่าเห็นไหมผมก็มาว่าแล้ว ถ้าเป็นน้ำมันกันเหลือแบบว่า รุ่นน้ำปั้มข้างหน้า นั่นเห็นไหมเชื่อผมไหมล่ะบอกแล้วมา
มา
เฮ้ยเครื่องนกเครื่องก็สี่แปดสี่อ่ะ
สวัสดี อ้อยพญาหงแดงนะครับสวัสดีป๋าตีด้วยนะครับป๋าตีค่ายปากหวานนะครับ สวัสดีพี่มาวินนะครับ เข้ามารับชมนะครับ
ไปประโยค
ตีหัวอย่างเดียวตีหยอดเขาเก็บทันครับ โดนตีคืนนี่ครับโอ้โห
มองเก่า เขาจับทางมึงถึงที่ไหนเหรอเขาก็หัวทางมึงสิวะ
ประมาณหนึ่งเดือนแอดโอ้ยหนึ่งเดือนผมก็ ผ่าตัดผมก็พักเก้าเดือนนู่นแหละ สวัสดีวิถีตะกร้อลูกหวายไทยวิถีตะกร้อลูกหวายไทยใครเอ่ย ชื่อตะกร้อตะกร้อนี่เยอะนะ แปดต่อสี่ลูกเสิร์ฟตัดหน้าขวา
อยู่ดีเออ
ดีหยอด
มึงต้องเห็นเขาแรงมากของมึง้
โอ ยเอา
มึงต้องเห็นตี
โอ้โหที่จริงถ้าอ้อถ้าอ้อเก็บอาการนี่นะชิดเป๋ไปแล้ว
เขาแรงมาก่อนหมองก็ดีแล้วติมึงตีก่อน
เออไปปล่อยอาการให้เขาเห็นนี่ได้ใจเลยนะนี่ แต่สกอร์ยังตามอยู่นะครับสี่ต่อแปดนะครับ เกมเสิร์ฟชิดภูพานครับไล่หน้าซ้ายไปครับคนกรุงเทพเหลาลำเลียงมาครับห่างเยอะครับตีหัวหยอดมุมนี้
บอกแล้วว่าอย่าให้พี่เอาจริง
ได้หนึ่งแต้มครับชิดภูพานครับยังตามอยู่นะครับ ตอนนี้ขานอกออกตัวทิ้งหมดแล้วนะครับ
ตัวได้ตรงไหนวะ
ห้าต่อแปดครับ สวัสดีพี่แบนด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ วันพุธครับบรรยากาศชิวๆนะครับเหลี่ยมซ้อมนะครับ คนกรุงเทพก็เตะไปประมาณห้าเซตแล้วครับ ล้นมาครับเป็นแต้มหรือเปล่าหันหมุนซันแบ็คครับ
บอกว่าอย่าให้พี่เอาจริงบอกแล้วตะกร้อ
เตะมาขนาดนี้เพิ่งจะ sunback ได้ลูกแรกนะครับเพราะว่าจับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยนะครับชิดภูพานนะครับขาอ่อนนะครับกลางวันทำการบ้านเยอะไปหน่อยนะครับ อยู่กันสองตายายนะครับลูกไม่อยู่นะครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ โน่นครับทางโน้นออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นครับโอ้โหมีแรงฮึดขึ้นมาทันทีครับฝ่ายตรงข้ามครับ หกต่อแปดครับ โอ้ต้นเกมนะครับคนกรุงเทพเป็นต่อเยอะเลยนะครับ นำไปห้าต่อหนึ่งเลยครับ อุ้ยขาปลอม มีเอียงลุ้นด้วยนะครับ ถ้าพลิกคนกรุงเทพพลิกแพ้อีกก็ ร่วมหมื่นนะครับ
ขยับมันมันมันเบิ่งก่อน ถ้าเอียงหันหัวมันเบิ่ง
สวัสดีคุณเรืองยศนะครับ
มันเหลียวมันนี่ก่อนแล้วนี่
เข้ามารับชมนะครับ อยู่ด้วยกันครับเพจตะกร้อโนเนมครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีแรงขึ้นมาทันทีครับชิดภูพานนะครับ ทางนู้นหายใจไม่ทันแล้วครับ อยู่กันยังอยู่กันหลายคนนะครับนิกอ่อนนุชนะครับยังไม่ได้ลงสนามนะครับตามมาทีหลังนะครับป๊อบบัวใหญ่นะครับโอชิวอรี่นะครับต่อศรีนครินทร์นะครับ หมูพัฒนาการนะครับรอเหลี่ยมอยู่นะครับ ดินอ่อนนุช ติดเกียวสวนไปทีเดียว ขึ้นตีหัวโอ้โห ตีฉลาดมากครับลูกนี้ล็อกสกอร์ไว้ได้ครับ ตั้มภูพานหายไปไหนครับ ตั้นภูพานน่าจะ
อยุธยา
อยู่แคมป์ไหนนะเดี๋ยว ตั้มภูพานทำงาน ทำงานอย่างเดียวนะตั้มภูพานนะ อยู่แคมป์นะครับก่อสร้างนะครับ ลากเข้าไป ตีฝังครับลูกนี้
ยืนเนี่ยนี่เห็นไหม
ชิดตอนนี้ตั้มอยู่แคมป์ไหนอะ
มึงจะออกนะยืนนี่ ยืนเนี่ยมึงสิสักได้หรือภูเขาก็ได้
แคมป์ไหนตั้มอะ ทำงานอยู่แคมป์ไหนจังหวัดอะไร ยังอยู่อยุธยาป่ะ
ผมมีรายการจะวง
สวัสดีพี่แมวนะครับพี่แมวเพิ่มซับนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีโจโคนะครับสวัสดีน้องโจนะครับ โอ้โหเก็บไม่ได้ครับลูกนี้ลูกเสิร์ฟไม่ใส่รหัสนะครับ ลืมใส่รหัสนะครับ
ลืมใจทานนะ
เดี๋ยวก็เอาลูกเสิร์ฟ นาวินมาใช้นะครับ ตัดหน้าขวาหยอดมาครับชิดภูพานหันจะ sunback แต่ตั้งไม่เข้านะครับ
เจาะอยู่ตรงนั้นน่ะ ตีหัวเจาะอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะหมุนแล้วมันยกลูกไม่ได้เมื่อกี้
ไม่มันยกสวยแล้วลูกเมื่อกี้เนี่ย
สวย
เตรียมจะบิดตัวเห็นนะเตรียมจะบิดเอียงไหล่แต่มันลูกมันไม่ไปลูกมันอยู่ข้างหน้า
ประมาณนะ สามเมตร
ซื้อหัวไปทางหยอด
เก้าต่อหกครับ ห่างสามแต้มยอนะครับ โอ้โหถีบก็ไม่ข้ามเอาแล้วครับหนีออกไปหนึ่งแต้มครับคนกรุงเทพเหลาครับ
ลูกหน้านี้น่ะเราหัวก็ได้
สู้แบบลมหมดนะครับทางโน้นนะครับ เสิร์ฟทีนึงก็ปั๊มลมทีนะครับ
สองเทื่อ
ระบบหายใจไม่ค่อยดีครับตอนนี้ครับ
ก็จับนิ่ง
ใครมองก็เป็นรองนะครับตอนนี้แต้มนำเยอะนะครับสิบต่อหกตัดหน้าขวาอีกแล้วครับชินุพาน
เสิร์ฟดีว่ะ
ออกนอกกรอบไปไม่ทันครับขึ้นแท่นแล้วครับเอาแล้วครับ
สุดยอดว่ะเสิร์ฟไปเลย ปึ้งมาเลยว่ะปึ้งยาวเลย
สวัสดีครับแอดมินชัยภูมิชัดเจนอ่าน้องโจไปอยู่ชัยภูมิเหรอครับ ผมนึกว่าพี่ชิดพี่ตั้มอยู่ด้วยกันอ๋อไม่ใช่ครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่
อ๋ออะไรไม่ต้องกลัวครับเป็นชัยชนะของคนกรุงเทพอยู่แล้วครับ เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวผมจะลงเพจให้ด้วยนะครับคนกรุงเทพนะครับ ชิดภูพานจะล็อกได้ไหม โอ้เตะไม่ข้ามครับขานอกกระจายครับแบบนี้ครับ
<laughs> เจ๊อยู่มาจาก
คนบัวใหญ่อยู่แถวนั้นเหรอครับ พี่มาวิน คนบัวใหญ่อยู่นี่ครับเป็นแท่นกรรมการที่สองนะครับคนบัวใหญ่นะครับ
โอ้โห
คนบัวใหญ่กำลังฟักกระเป๋าอยู่นะครับสังเกตดีๆนะครับ บนแท่นกรรมการสองนะครับคนบัวใหญ่นะครับ เป็นเป็นชัยชนะของคนกรุงเทพเหลานะครับแล้วก็ เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเดี๋ยวลงภาพนิ่งให้นะครับคนกรุงเทพเหลานะครับ เหลี่ยมนี้ก็ เรียกว่าชนะไปกับเหลี่ยม สามสามข้ามหัวแปรนะครับก็ชนะนะครับ ติดตามย้อนหลังได้ครับข้ามหัวแปรนะครับสำหรับคนกรุงเทพเหลานะครับ มีแอดมินด้วยนะครับธงธงแล้วก็ชิดบุพานแพ้นะครับ เอาละครับขอบคุณมากนะครับเข้ามารับชมนะครับ มีคนหนองคายไหมครับแถวนั้นคนหนองคาย
กูบ่เจ็บใส่กูบางว่าตะกร้อนั่นน่ะไก
คนหนองคายไม่มีคนหนองคายครับ มีคนอุบลครับ มีคนอุบลอยู่นะครับ
ก็บ่ได้ซ้อมจ้าเกลือ
สวัสดีดาวสายบุญนะครับเข้ามารับชมนะครับแต่ก็จบแล้วนะครับเป็นเป็นชัยชนะของ คนกรุงเทพเหลานะครับเดี่ยวแปรข้ามฟรีครับชนะชิดภูพานไปครับ สิบสองต่อหกแต้มนะครับ เอาละครับตัดคลิปไปก่อนนะครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับผม โอ้มีคนไหลเข้ามาอย่างเดียวเลยแต่ก็แต่ก็จบเกมแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับ สวัสดีคุณกระจรศักดิ์นะครับสวัสดีคุณวินัยด้วยครับสวัสดีน้อยสายบุญนะครับ น้อยว่างเข้ามาเออมาซ้อมได้นะครับทุกวันนะครับตอนเย็นๆนะครับ
กูก็เตะเป็นนะตะกร้อน่ะ
รุ่งประเวศก็ยังไม่ได้ซ้อมเลยนะครับ
ตะกร้อก็เตะเป็นนะครับผมก็เตะเป็นนะครับ
ไม่มีใครไม่มีใครอ่านเหลี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเก่งเกินนะครับ
ไปบอกลงโซเชียลเลยเหรอเก่งเกินอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาตึมหรอก
เอาละครับโอ้สวัสดีปังหัดด้วยนะครับ เหลี่ยมเมื่อกี้ที่ผ่านไปนะครับคนกรุงเทพเหลาคนกรุงเทพเหลาเอาชนะชิดภูพานนะครับประกาศนะครับ เอาชนะชิดภูพานนะครับสิบสองต่อหกแต้มนะครับเขาบอกให้ประกาศให้ช่วยประกาศให้นะครับ เอาละครับขอบคุณมากๆครับ